สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับเราจะขึ้นบทใหม่ ชื่อเรื่องว่าปริมาตรและความจุนะครับของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนะครับ ซึ่งนะครับวันนี้นะครับเราจะทบทวนบทเรียนนะครับขึ้น แปดจุดหนึ่ง ทบทวนบทเรียนด้วยนะครับ แล้วก็เมื่อนักเรียนทำทบทวนบทเรียนเสร็จ นักเรียนช่วยสอบแบบฝึกหัดที่บทที่ เจ็ด ให้ครูหน่อยนะครับ ก็คือเรื่องอะไรครับ นักเรียนพอจะจำได้ไหมบทที่ เจ็ด ของเรานะครับ บทที่ เจ็ด ของเราก็คือเรื่องอะไรครับ เรื่องรูปสี่เหลี่ยมนะครับ ซึ่งเราก็เรียนจบไปในสัปดาห์ที่แล้วนะครับ นักเรียนก็สอบท้ายบทให้ครูหน่อยนะครับ หลังจากทำแบบฝึกหัดที่ แปดจุดหนึ่ง เสร็จแล้วนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไป ทำแบบฝึกหัดที่ แปดจุดหนึ่ง กันเลยครับ ไม่ยากครับอ่าวันนี้นะครับ แบบฝึกหัดที่ แปดจุดหนึ่ง นะครับอ่านะครับจะขึ้นบทใหม่เนาะชื่อเรื่องว่าปริมาตรและความจุของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนะครับ แบบฝึกหัดที่ แปดจุดหนึ่ง ง่ายๆครับเออเขาบอกว่าให้แสดงหาผลลัพธ์นะครับ ให้แสดงวิธีหาผลลัพธ์ ซึ่งนักเรียนเคยทำตั้งแต่จริงๆแล้วน่าจะอยู่ตั้งแต่ป สาม แล้วด้วยซ้ำนะครับ อย่างเช่นข้อที่หนึ่งเนาะเออการคูณเลขสามหลัก ตัวตั้งเป็นเลขสามหลัก ตัวคูณเป็นเลขสองหลักนะครับ ก็คือ แปดร้อยหกสิบสอง คูณกับ สิบสี่ นักเรียนก็ตั้งคูณแบบนี้ได้เลยนะครับ คุณครูไม่คูณให้ดูนะ เนื่องจากมันง่ายนะครับ คุณครูจะตั้งให้ดูแบบนี้นะครับ นักเรียนก็ตั้งแบบนี้ปุ๊บ พอคูณเสร็จ นักเรียนก็ตอบข้างล่างได้เลยนะครับ ข้างล่างได้เลยตรงนี้นะอ่านะครับอ่านะครับ แค่นี้เองนะครับ นักเรียนคูณให้เสร็จแล้วนักเรียนก็มาตอบข้างล่างจริงๆต้องมีสามบรรทัดเนาะ เพราะว่ามีบรรทัดที่สี่คูณหนึ่งคูณแล้วก็รวมกัน แต่ข้อที่สองนะครับ แต่ข้อที่สองครูจะพาทำนะครับอ่าข้อที่สองนะครับ เนื่องจากมันทำสามขั้นตอนก็คือ สามสิบห้า ไปคูณเจ็ดก่อน คูณได้เท่าไหร่แล้วก็มาคูณกับ หนึ่งจุดสอง นะครับ ซึ่งนะครับในที่นี้นักเรียนก็คูณทีละคู่นะครับบางทีบรรทัดมันอาจจะไม่พอ นักเรียนก็แบ่งครึ่งนะครับ แบ่งครึ่ง แบ่งครึ่งเพื่อทำแบบครูครูจะทำแบบ สามสิบห้าคูณเจ็ดก่อนนะครับอ่าครูก็จะเอาวิธีทำนะครับ แล้วก็ตั้ง สามสิบห้า ไว้ แล้วก็คูณกับเจ็ดนะครับ ครูก็เดาเลยเจ็ดคูณห้าได้เท่าไหร่นะเจ็ดคูณห้าน่าจะได้ สามสิบห้า ใส่ห้าทดสามใช่ไหมครับอ่าอ่าครูใส่วงเล็บให้ก่อนเนาะครูจะทำตรงนี้ สามสิบห้าคูณเจ็ดก่อนเจ็ด ห้า สามสิบห้า ใส่ห้าทดสาม เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ดใช่ไหมครับ บวกตัวทดอีกสามน่าจะเป็นยี่สิบสี่ใส่สี่ทดสอง เจ็ดไม่มีตัวคูณชักสองลงมาครับ แสดงว่าตอนนี้ สามสิบห้า คูณกับเจ็ดได้สองร้อย สี่สิบห้า ครูก็จะบอกว่า สามสิบห้าคูณเจ็ดได้สองร้อยสี่สิบห้านะ แต่ก็เอาสองร้อยสี่สิบห้ามาคูณต่อกับ หนึ่งจุดสอง ซึ่งบรรทัดไม่พอก็เลยแบ่งครึ่งนะครับ อันดับแรกเราต้องรู้ก่อนถ้าเอาสองร้อยสี่สิบห้าไปคูณ หนึ่งจุดสอง เนี่ยนะครับ มันคูณเลยก็ได้ แต่ว่าเรานับจุดไว้รอนะครับ เพราะว่าสองร้อยสี่สิบห้าเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งครับสองร้อยสี่สิบห้าเป็นทศนิยมไม่มีสักตำแหน่งก็ใส่ศูนย์ไว้ก่อนเนาะศูนย์ตำแหน่ง แต่ หนึ่งจุดสอง มีเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง พอคูณกันเสร็จต้องได้ทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง ครูก็เลยเอาสองสี่ห้าคูณกับสิบสองเลยนะเออ ก็เริ่มคูณเลยครับสองคูณห้าได้สิบใส่ศูนย์ทดสองนะครับ <coughs> เอ้ยทดหนึ่งขอโทษทีครับใส่ศูนย์ทดหนึ่ง สอง สี่เป็นแปดบวกหนึ่งเป็นเก้า สอง สองเป็นสี่บวกหนึ่งเป็นห้าเนาะขอโทษทีเมื่อกี้พูดผิดเฉยๆนะครับแต่คูณถูกอยู่ คราวนี้ตามเลขหนึ่งบ้างนะครับตามเลขหนึ่งบ้างเลขหนึ่งอยู่หลักสิบใส่ศูนย์ก่อนหนึ่งตัวใช่ไหมครับหนึ่งคูณห้าได้ห้า หนึ่งคูณสี่ได้สี่ หนึ่งคูณสองก็ได้สองแล้วเราก็จับมารวมกันหรือบวกกันนะครับ รอบนี้ครูก็จะบอกว่าอ๋อศูนย์บวกศูนย์ก็ต้องได้นะครับศูนย์บวกศูนย์ก็ต้องได้ศูนย์ใช่ไหมครับเก้าบวกห้าได้สิบสี่ใส่สี่ทดหนึ่ง หนึ่งบวกห้าเป็นหก หกบวกสี่เป็นสิบใส่ศูนย์ทดหนึ่ง หนึ่งบวกสองก็เป็นสามนะครับซึ่งเราจะตอบ สามพันสี่สิบ เลยไม่ได้เนื่องจากเราไปบอกว่าทศนิยมหนึ่งตำแหน่งเราต้องใส่จุดหน้าตำแหน่งที่หนึ่งนะครับเราก็นับแบบนี้นะ อ่าเมื่อกี้เป็น อย่างนี้เราก็นับหลักหลังหนึ่งแล้วก็ใส่จุดนะครับ มันก็จะเป็น สามร้อยสี่จุดศูนย์ หรือใครอยากตอบสามร้อยสี่ก็ได้นักเรียนก็มาตอบตอบในบรรทัดล่างสุดก็ได้นะครับ อ่า อันนี้คือได้แล้วหนึ่งข้อที่ครูพาทำแต่ข้อที่หนึ่งทำเองนะครับข้อที่หนึ่งง่ายๆ ข้อที่สามนะครับก็ทำเหมือนข้อที่สองนะครับแต่ข้อที่สี่ครูจะบอกเทคนิคก่อนนะครับครูเคยสอนแล้วนะครับถ้า เป็นการหารนะอ่ะฟังก่อนนะครับถ้าเป็นการหารนะครับ ที่ตัวตั้ง ก็คือตัวข้างหน้าและตัวหารก็คือตัวข้างหลังมีเลขศูนย์ห้อยท้ายไว้ทั้งคู่เราจะตัดศูนย์เป็นคู่ๆนะครับอ่ะเรามาดูกันนะครับ อ่าครูจะทำยังไงอ่าในเนี้ย สองพัน สองหมื่นสี่ร้อยกับหกร้อยเนี่ยศูนย์ข้างหลังกับศูนย์ข้างหลังตัดคู่กันเลยศูนย์ข้างหลังตัดศูนย์ข้างหลังแสดงว่าเราตัดศูนย์ออกอย่างละสองตัวนะครับเราก็จะเหลือสองร้อยสี่ หารด้วยหก นะครับ สามารถทำแบบนี้ได้นะครับ เออนักเรียนก็ตั้งหารได้เลยนะครับเพื่อเป็นเพื่อมันจะได้ไม่ยาวนะครับ ข้ออื่นนักเรียนสามารถทำเองได้ข้อห้าเหมือนข้อสี่เลยสามารถตัดศูนย์ได้ไหมได้นะครับ เออ แต่ข้อหกต้องคูณก่อนแล้วค่อยนำมาหารนะครับอ้าวแต่คราวนี้แหละ คราวนี้เราจะมาขึ้นข้อสองใหญ่นะครับข้อสองใหญ่ยากไหม ถ้าถามว่าจำสูตรกันเขาให้แสดงวิธีหาพื้นที่ ถ้านักเรียนจำสูตรวิธีหาพื้นที่ไม่ได้ ยากครับ แต่รอบนี้คุณครูจะบอกสูตรด้วยนะครับ เนื่องจากมันเป็นการทบทวนเนาะ รูปที่หนึ่งเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสอ่าบางคนบอกทำไมเรียกว่ารูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสล่ะครับอ่าด้านทุกด้านเท่ากันหมดนะครับ และมีมุมทุกมุมเป็นมุมฉาก รูปนี้จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ ถ้าเราจะหานะครับพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเราต้องจำสูตรให้ได้ก็คือพื้นที่ก็คือพอทอนะครับสี่เหลี่ยมนะครับจอจานนะจัตุรัสนะครับอ่ามีสูตรว่าความยาวด้านคูณความยาวด้านหรือเน้นนะครับใครเขียนสั้นนะครับที่ป สี่ คุณครูพาท่องด้านคูณด้านนั่นเองนะครับด้านคือเท่าไหร่ด้านคือสิบสามเพราะทุกด้านเท่ากันหมดไงครับก็คือเอาสิบสามไปคูณกับสิบสามนะครับซึ่งจริงๆบางคนบอกว่าครูครับผมท่องแม่สิบสามได้สิบสามคูณสิบสามได้เท่านี้เลยเราก็ใส่คำตอบไปแล้วก็หน่วยเป็นตารางตารางอันนี้หน่วยย่อยเป็นเซนติเมตรก็เป็นตารางเซนติเมตรแค่นี้เองครับไม่ยากเลยใช่ไหมครับอ่าถ้าเรารู้สูตรเนาะถ้าเรารู้สูตรว่ามันเป็นรูปสี่เหลี่ยมอะไรแล้วเราก็ใช้สูตรเป็นนะครับใช้สูตรเป็นนะครับส่วนข้อที่สองนะครับข้อที่สองหลายคนบอกว่าเอ้ยรูปนี้มุมทุกมุมก็เป็นมุมฉากเหมือนกับข้อเมื่อกี้เลยวะแต่ด้านที่ติดกันก็คือด้านนี้ด้านที่ติดกันเนี่ยมันไม่เท่ากันนะครับมันอันนี้สองขีดอันนี้หนึ่งขีดถ้าด้านที่ติดกันไม่เท่ากันแต่มุมทุกมุมเป็นมุมฉากรูปนี้เรียกว่ารูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าครับอ่าแต่สูตรรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าคุณครูป สี่ เคยสอนแล้วแหละครูว่ามันมีสูตรว่าอะไรครับความกว้างคูณความยาวนะครับหรือใครอยากเขียนว่ากว้างคูณยาวแบบครูก็ได้นะครับเป็นการจำสูตรที่ย่อเนาะกว้างคืออะไรอ่ะครูบอกเทคนิคนะด้านอ่ะมันไม่เท่ากันสองด้านใช่ไหมครับเออด้านที่กว้างคือด้านที่แคบสิบห้ากับสิบแปดอะไรอะไรน้อยกว่ากันก็สิบห้าแสดงว่าสิบห้าจะเรียกว่าด้านกว้างนะครับส่วนด้านยาวจะเป็นด้านที่ยาวที่สุดก็คือสิบแปดนั่นเองนะครับก็เลยเอากว้างไปสิบห้าคูณกับสิบแปดแต่จริงๆนักเรียนสามารถสลับเลขคูณได้นะครับเนื่องจากการคูณสลับที่ได้เนาะพอคูณเสร็จนักเรียนก็ใส่เป็นตารางเซนติเมตรเพราะหน่วยย่อยมันเป็นเซนติเมตรแล้วก็ตอบตอบนะครับอืมไม่ยากเลยนะครับไม่ยากเลยนะครับแต่ข้อสุดท้ายข้อสุดท้ายครูจะพาคิดนะครับพาคิดมันยากระดับหนึ่งเพราะว่ารูปนี้ไม่ใช่รูปสี่เหลี่ยมธรรมดานะครับซึ่งรูปนี้ต้องเป็นการตัดแต่งนะครับรูปนี้เป็นคล้ายๆตัว ที เนาะแต่ถ้าครูเอาปากกาขีดตรงนี้มันจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมสองรูปนะครับซึ่งพอเอาปากกาขีดตรงนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมสองรูปนะครับก็นะครับ อ่ะครูบอกกันนะด้านตรงข้ามเนี่ยมันเท่ากันเพราะสองขีดเท่ากันเนาะอ่ะอันนี้ก็สองขีดแสดงว่าอันนี้ก็ต้องเท่ากันแสดงว่าแปดมีสามด้านแปดเซนมีสามด้านแต่อันนี้หนึ่งขีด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 มีสี่ด้านอ่ะทำไมคุณครูขีดแบบนี้ อ่ะด้านนี้สิบหกใช่ไหมครับแสดงว่าจากนี่ถึงเนี่ยก็ต้องสิบหกด้วยแต่เรารู้จากนี่ถึงนี่ไปแปดแล้ว แสดงว่าตรงนี้กับตรงเนี้ยมาบวกกับแปดต้องได้สิบหก แต่ตรงนี้หนึ่งขีดตรงนี้หนึ่งขีดสองฝั่งนี้ต้องเท่ากัน ก่อนอื่นจากนี่ถึงนี่แปดนะเอ้ยพูดผิดจากนี่ถึงนี่สิบหกนะครับ แต่ว่าตรงนี้เรารู้ไปแล้วแปดแสดงว่าตรงนี้ตรงนี้รวมกัน ต้องได้แปดเหมือนกันเพราะแปดบวกแปดได้สิบหกใช่ไหมครับ แสดงว่านะครับแสดงว่า ไอจากตรงนี้นะอาจากตรงนี้ถึงตรงนี้แปดนะแต่จากตรงนี้ บวกกับตรงนี้แล้วก็บวกแปดต้องได้สิบหกแสดงว่าตรงนี้กับตรงนี้ต้องเท่ากันด้วยเพราะมันหนึ่งขีดเหมือนกันน่าจะได้สี่ใช่ไหมครับอ่ะ นักเรียนลองดูนะถ้าสี่บวกแปดได้สิบสอง สิบสองบวกสี่ก็ได้สิบหกและตรงนี้หนึ่งขีดตรงนี้หนึ่งขีดเท่ากันเลยสี่เหมือนกัน นะครับ พอครูทำแบบนี้ครูรู้แหละเออฝั่งนี้สี่ฝั่งนี้สี่จริงๆตรงนี้ก็สี่นะเพราะตรงนี้หนึ่งขีดตรงนี้ก็ต้องสี่ตรงนี้หนึ่งขีดนะครับหมายถึงแนวตั้งตรงนี้นะแนวตั้งตรงนี้ต้องสี่ อยากแบ่งแบบนี้ก็ได้อยากแบ่งตัดลงแบบนี้ก็ได้จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมสามรูป นะครับสี่เหลี่ยมมุมฉากสามรูปแต่ครูไม่เอาแบบนี้ครับมันยากไปสำหรับเด็กครูขอตัดตรงนี้ พอตัดตรงนี้ปุ๊บเกิดอะไรขึ้นครับมันจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากสองรูปเห็นไหมครับ เออจริงๆบอกตรงๆเลยมันเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าสองรูป รูปที่หนึ่งก็คือแปดกว้างแปดยาวสิบหกรูปที่สองก็คือกว้างสี่ยาวแปด นักเรียนก็หารูปที่หนึ่งให้เสร็จว่าได้กี่ตารางเซนติเมตรหารูปที่สองให้เสร็จว่าได้กี่ตารางเซนติเมตรนะครับ แล้วนักเรียนก็นะครับอ่าครูขอโทษทีนะครับ แล้วนักเรียนก็นะครับ หารูปที่หนึ่ง ได้กี่ตารางเซนติเมตรหารูปที่สองได้กี่ตารางเซนติเมตรแล้วนักเรียนก็มารวมเอาจับมาบวกกันเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเราต้องการพื้นที่ทั้งหมด นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้เมื่อนักเรียนทำแบบฝึกหัดเจ็ดอย่าลืมสอบบทที่เจ็ดด้วยนะครับวันนี้สวัสดีครับ